คุณเคยคิดไหมว่าอะไรคือพลังที่แม้แต่ยักษ์ผู้ดุร้าย เทวดาผู้มีฤทธิ์ก็ยังหยุดได้ ไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่กำลัง ไม่ใช่อาวุธ แต่คือธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งหนึ่งในพุทธกาลมีอาฬวกยักษ์ผู้โหดเหี้ยม อาศัยอยู่ที่นครอาฬวี ยักษ์ตนนี้เป็นที่หวาดกลัวของคนทั้งเมือง ชาวเมืองต้องส่งมนุษย์ไปเป็นบรรณาการทุกวัน เพื่อไม่ให้มันอาละวาดกินผู้คนจนล้มตายกันไปทั้งเมือง วันหนึ่งถึงตาของเด็กชายลูกเศรษฐีบริสุทธิ์ผุดผ่องจะต้องถูกส่งไปเป็นเหยื่อ ทุกคนในเมืองต่างร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง พระพุทธเจ้าผู้มีพระญาณอันไม่อาจคาดเดาได้ทรงทอดพระเนตรเห็นด้วยพระญาณว่าวันนี้คือวันที่เด็กน้อยจะถูกยักษ์กิน และนี่คือกาลเวลาที่เหมาะสมที่พระธรรมจะได้หยุดความพยศของยักษ์ตนนี้ การปรากฏตัวของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่เรือนของอาฬวกะก่อนที่ยักษ์จะกลับมา พระองค์ประทับนั่งสงบ เย็น มีรัศมีอันเรืองรอง อาฬวกยักษ์กลับมาเห็นพระพุทธเจ้า เดือดดาล มันไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาในเรือนของมันมาก่อน มันจึงตวาดด้วยเสียงดังก้อง สมณะ ออกไปเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปอย่างสงบ แต่แล้วก็กลับเข้ามานั่งดังเดิม อาฬวกะโกรธหนักขึ้น ไล่ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม พระองค์ก็เสด็จออกไปทุกครั้ง และกลับเข้ามาใหม่ด้วยใจเย็นดุจน้ำใส แต่ครั้งที่สี่ พระองค์ตรัสด้วยสุรเสียงอันหนักแน่นว่า อาฬวกะ เราได้ออกไปเกินควรแล้ว เราจะไม่ออกไปอีก ยักษ์เดือดดาลตวาดขู่ ถ้าไม่ออกไป เราจะจับท่านขว้างออกไป เราจะฉีกท่านเป็นชิ้นๆ เราจะจับท่านโยนลงแม่น้ำ พระพุทธเจ้าตรัสตอบด้วยความสงบว่า เราไม่เห็นใครในโลกนี้ที่จะทำเช่นนั้นกับเราได้เลย ทันใดนั้น พลังฤทธิ์ของยักษ์ที่เคยข่มขวัญมนุษย์ทั้งเมืองดูไร้ค่า ไร้พลังเมื่อเทียบกับความสงบอันมีอำนาจของพระพุทธเจ้า คำถามของอาฬวกะยักษ์ อาฬวกะพ่ายต่อความสงบ แต่ยังไม่ยอมแพ้ มันจึงเปลี่ยนวิธีจากใช้กำลัง ใช้ปัญญา ถามปัญหาพระพุทธเจ้า เหมือนจะวัดภูมิปัญญา มันถามคำถามที่ไม่มีใครเคยตอบได้ สิ่งใดเป็นทรัพย์สูงสุดของมนุษย์ในโลก อะไรนำสุขไปสู่ปรโลก ผู้ใดคือผู้ข้ามพ้นห้วงน้ำแห่งทุกข์ได้ ผู้มีปัญญาควรดำเนินชีวิตเช่นไร ลองจินตนาการ นี่คือยักษ์ผู้เคยกินคนเป็นอาหาร แต่กลับมานั่งซักถามธรรมะต่อพระพุทธองค์ นี่คือการต่อสู้ของพลังฤทธิ์กับพลังปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสตอบด้วยถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งกินใจว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์สูงสุดของมนุษย์ ธรรมคือสิ่งที่นำสุขไปสู่ปรโลก ผู้มีสติเพียรพยายามไม่ประมาท ย่อมข้ามห้วงน้ำแห่งทุกข์ได้ ผู้มีปัญญาดำเนินชีวิตด้วยการสำรวมอินทรีย์ มีใจไม่เบียดเบียน ย่อมเป็นผู้ประเสริฐ คำตอบเหล่านี้ทำให้อาฬวกะอึ้งเงียบไปทันที หัวใจของการพ่ายแพ้ อรรถกถาอธิบายว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ชนะอาฬวกะด้วยฤทธิ์ แต่ด้วยขันติ ความอดทน และปัญญา การที่พระองค์ยอมออกไป3 ครั้ง แสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ขัดขืน แต่ครั้งที่4ไม่ออก แสดงว่าพระองค์รู้ประมาณ ไม่อ่อนเกินไป ไม่แข็งเกินไป นี่คือ ขันติและปัญญาในระดับสูงสุด ที่ทำให้แม้แต่ยักษ์ผู้ดุร้ายยังต้องสงบลง อาฬวกะจึงยอมจำนนต่อพระธรรม ประกาศตนเป็นอุบาสกถึงสรณะตลอดชีวิต เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงตำนานยักษ์โบราณ แต่เป็นสัญลักษณ์ของใจคนเรา อาฬวกะยักษ์ ถ้ากอกความโกรธ ความพยศ ความหลงในใจเรา ฤทธิ์ยักษ์ ถ้ากอกอำนาจ อารมณ์ เงินทอง กิเลส ที่ทำให้เราพ่ายแพ้บ่อยครั้ง พระพุทธเจ้า ถ้ากอกความสงบ สติ และปัญญาที่หากตั้งมั่น แม้กิเลสที่ดุร้ายที่สุดก็หยุดลงได้ ธรรมะจึงคือ พลังที่หยุดแม้แต่เทวดาและยักษ์ และยังหยุดความดุร้ายในใจของเราเอง อย่าประเมินธรรมะว่าเป็นเพียงคำสอน แต่ธรรมะคืออาวุธอันแท้จริง ที่ทำให้แม้ยักษ์ก็ยังยอมคุกเข่า ลองหยุดคิดสักครู่ ถ้าคุณมีโอกาสถามพระพุทธเจ้าเพียงไม่กี่คำถาม คุณจะถามอะไร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับอาฬวกยักษ์ ยักษ์ผู้เคยกินคนแต่กลับต้องยอมสยบต่อธรรมะเมื่อใช้กำลังไม่ได้ มันหันมาถามคำถามแทน คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นคำถามที่สะท้อนความสงสัยในใจของมนุษย์ทุกยุค อะไรคือสิ่งมีค่าที่สุด ชีวิตควรเดินไปทางไหน เราจะข้ามพ้นความทุกข์ได้อย่างไร และพระพุทธเจ้าก็ตอบอย่างชัดเจน ด้วยคำที่เรียบง่ายแต่ลึกจนสะกดใจยักษ์ผู้พยศให้เงียบสงัด ศรัทธา ทรัพย์สูงสุดของมนุษย์ อาฬวกะถามว่า อะไรคือทรัพย์สูงสุดของมนุษย์ในโลก พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์สูงสุดของมนุษย์ ในโลกนี้ คนเรามีทรัพย์สินมากมาย แต่พระองค์กลับชี้ไปที่ศรัทธา ศรัทธาไม่ใช่แค่ความเชื่อแบบงมงาย แต่คือความมั่นใจในสิ่งถูกต้อง เป็นทรัพย์ที่ไม่ถูกขโมย ไม่ถูกเผา ไม่สูญหาย เป็นทรัพย์ที่เมื่อวางลงในใจ จะเป็นต้นทุนในการทำความดีทุกอย่าง ในเชิงจิตวิทยา ศรัทธาก็เหมือนแรงขับเคลื่อนภายใน ถ้าใจเราไม่มีศรัทธา ชีวิตก็เหมือนเรือไร้หางเสือ แต่ถ้ามีศรัทธาในความดี ศรัทธาในทางพ้นทุกข์ ทุกก้าวเดินมีความหมาย ธรรมะเสบียงแห่งปรโลก อาฬวกะถามต่อว่า สิ่งใดพามนุษย์ไปสู่สุขในปรโลก พระองค์ตรัสว่า ธรรม คือสิ่งที่พามนุษย์ไปสู่สุขในปรโลก ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่อำนาจ แต่คือธรรมะที่เราปฏิบัติจริงในชีวิต นี่คือหลักใหญ่ ทาน ศีล ภาวนา เสบียงชีวิต ทำดีแล้ว จิตไม่เดือดร้อน เมื่อตายไป ย่อมมีที่พึ่งในภพหน้า ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็ยืนยันว่า พฤติกรรมและเจตนา ทิ้งร่องรอยไว้ในสมองและจิตใจ สิ่งที่เราคิด ทำพูด ซ้ำๆ กลายเป็นโครงสร้างใหม่ของสมอง neuroplasticity ดังนั้น ธรรมะที่เราปฏิบัติก็คือเสบียงจิตที่ติดตัวไป แม้ร่างกายจะดับลง ผู้ข้ามห้วงน้ำ สติและความเพียร คำถามต่อมา ใครคือผู้ข้ามห้วงน้ำได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติ เพียรพยายามไม่ประมาท ย่อมข้ามห้วงน้ำได้ ห้วงน้ำในที่นี้คือสังสารวัฏวงจรเกิดแก่เจ็บตาย คนทั่วไปจมอยู่ในกระแสน้ำหลงไหล สุขบ้าง ทุกข์บ้าง แต่พระองค์บอกว่าผู้ที่จะข้ามพ้นได้ต้องมีสามสิ่ง สติ รู้ตัว ไม่ถูกกระแสกิเลสพัดพา เพียร พยายามต่อเนื่อง ไม่ยอมแพ้ ความไม่ประมาท รู้ว่าชีวิตสั้น เกิดดับอยู่ทุกขณะ ถ้าเปรียบในเชิงวิทยาศาสตร์ สติทำ awareness การรับรู้ในปัจจุบัน เพียร self discipline การฝึกฝนตัวเอง ไม่ประมาท mindful urgency การไม่ผัดวันประกันพรุ่ง นี่คือสูตรของผู้ที่ไม่จม แต่ข้ามพ้น ปัญญาเส้นทางแห่งชีวิต สุดท้ายอาฬวกะถามว่า ผู้มีปัญญาควรดำเนินชีวิตอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีปัญญาดำเนินชีวิตด้วยการสำรวมอินทรีย์ไม่เบียดเบียน รู้จักประมาณในอาหาร และมีศรัทธาไม่คลอนแคลน นี่คือสูตรการใช้ชีวิตแบบอริยชน สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ปล่อยให้ฟุ้งซ่าน ไม่เบียดเบียน อยู่กับใครก็สบายใจ รู้จักประมาณในอาหาร มีวินัยรู้พอดี ศรัทธาไม่คลอนแคลน มีหลักยึดที่มั่นคง นี่ไม่ใช่เพียงคำสอนศาสนา แต่เป็นหลักจิตวิทยาเชิงพฤติกรรม เพราะคนที่ควบคุมตนเองได้ มีสุขภาพจิตดี มีความสัมพันธ์ดี และมีเป้าหมายชีวิตมั่นคง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบยักษ์ จริงๆ แล้วไม่ใช่เพื่อตอบยักษ์เท่านั้น แต่คือคำตอบสำหรับมนุษย์ทุกคน ศรัทธาคือทรัพย์แท้ ธรรมะคือเสบียงแท้ สติและเพียรคือเรือพาข้ามห้วงน้ำ ปัญญาคือเส้นทางชีวิตที่มั่นคง นี่แหละ คือธรรมะที่หยุดยักษ์ และยังเป็นธรรมะที่หยุดใจเราได้เช่นกัน หากคุณกำลังเผชิญคำถามใหญ่ในชีวิต บางทีคำตอบก็ไม่ได้ซับซ้อนเกินไป เพียงแต่เราต้องหยุดฟังด้วยใจสงบเหมือนอาฬวกะที่ฟังพระพุทธเจ้า ลองนึกภาพ สัตว์ร้ายที่เคยกินคนเป็นอาหาร ชาวเมืองต้องหวาดกลัว ต้องบูชายัญลูกหลานของตัวเองให้ทุกวัน แล้ววันหนึ่ง ยักษ์ตนนั้นกลับคุกเข่ากราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า ประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับอาฬวกยักษ์ สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนได้ ไม่ใช่คมดาบ ไม่ใช่อาคม ไม่ใช่ฤทธิ์ใด ๆ แต่คือคำสอนแห่งธรรม ยักษ์ผู้โหดร้าย อรรถกถาเล่าว่าอาฬวกะมีนิสัยดุร้ายมาตั้งแต่ต้น เขาเคยกินคนจริง ๆ ชาวเมืองหวาดกลัวจนต้องส่งคนเป็นเครื่องบูชา เขาไม่เคยฟังใคร ไม่เคยยอมใคร ลองคิดดูว่า ใจของอาฬวกะก็เหมือนใจคนเรา เวลาโกรธจัด ไม่ฟังเหตุผล ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง เหมือนสัตว์ร้ายที่พร้อมจะทำร้ายทันที แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า เขาเจอกำแพงที่เขาพังไม่ลง คือความสงบและปัญญา การเปลี่ยนผ่านจากฤทธิ์สู่ธรรม ช่วงแรก อาฬวกะพยายามใช้อำนาจข่มไล่พระองค์ให้ออกไป แต่พระองค์ขันติออกไปถึง3 ครั้ง และปัญญาที่ครั้งที่4ไม่ออกอีก เมื่อกำลังไม่สำเร็จ เขาเปลี่ยนมาใช้คำถาม พยายามใช้ปัญญาวัดพระพุทธเจ้า แต่คำตอบที่พระองค์ตรัสกลับ ไม่เพียงแต่ทำให้ยักษ์สงบ ยังทำให้เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่ฉันไม่เคยได้ยินจากใครมาก่อน พระพุทธเจ้าตรัสถึงศรัทธาเป็นทรัพย์ ธรรมะเป็นเสบียง สติและเพียรเป็นเรือข้ามห้วงน้ำ ปัญญาคือเส้นทางชีวิต นี่ไม่ใช่เพียงคำตอบ แต่มันคือการเปิดโลกใหม่ให้จิตของยักษ์ การยอมแพ้ของยักษ์ เมื่อฟังจบ อาฬวกะถึงกับเอ่ยปากว่า ข้าไม่เคยได้ยินคำสอนเช่นนี้เลย แม้จากสมณะหรือพราหมณ์อื่นๆ ข้าเชื่อมั่นแล้วว่า พระองค์คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาประกาศตนเป็นอุบาสกถึงสรณะตลอดชีวิต คือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และที่สำคัญ เขาไม่ได้กลับไปกินคนอีก เขากลายเป็นผู้คุ้มครองพระศาสนาในนครอารวี นี่คือการเปลี่ยนจากยักษ์ผู้โหด ยักษ์ผู้ศรัทธา เป็นการยืนยันว่า พระธรรมมีพลังเปลี่ยนแม้แต่ใจที่ดุร้ายที่สุด เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงนิทานปรัมปราแต่เป็นสัญลักษณ์ของใจเรา อาฬวกะก็คือ ความพยศ ความโกรธ ความดื้อรั้นในใจ พระธรรมก็คือ ความสงบ ความสว่าง ปัญญาที่เรามองข้าม การยอมแพ้ของยักษ์ก็คือ ช่วงเวลาที่ใจเราหยุดดิ้นแล้วเปิดรับธรรม เมื่อเรายอมให้ธรรมะเข้ามาในใจ ความโกรธก็อ่อนแรง ความพยศก็สงบ ความร้ายกาจก็แปลเป็นศรัทธา ในใจของเรามียักษ์อยู่ แต่ก็มีพระธรรมอยู่เช่นกัน สิ่งที่จะหยุดยักษ์ในใจ ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการเปิดใจฟังธรรม คุณเชื่อไหมว่า ในโลกนี้มีพลังที่หยุดได้แม้แต่เทวดาผู้มีฤทธิ์ ยักษ์ผู้ดุร้าย และอสูรผู้คึกคะนอง ไม่ใช่สายฟ้าฟาด ไม่ใช่พลังเวทมนต์ แต่คือ ธรรมะ เพราะพระธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลัง แต่หยุดด้วยสติ ปัญญา และความจริง อาฬวกะยักษ์ ตัวอย่างชัดเจน จากเรื่องที่ผ่านมา อาฬวกะยักษ์ใช้ทุกวิธี ใช้กำลัง ไล่พระพุทธเจ้าให้ออกไป ใช้ฤทธิ์ข่มขู่จะฉีก จะโยนลงน้ำ ใช้คำถาม หวังทำให้พระองค์จนมุม แต่สุดท้าย สิ่งที่หยุดเขาได้ไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือคำตอบแห่งธรรม พระองค์ตรัสเพียงไม่กี่ประโยค แต่พลังของคำสอนนั้น กลับมากกว่าพลังของยักษ์ที่กินคนทั้งเมือง นี่คือ ฤทธิ์แห่งธรรม ที่เหนือกว่าฤทธิ์ใดๆ กรณีอื่น เทวดายังต้องยอม ในพระไตรปิฎกยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ธรรมะหยุดฤทธิ์ได้ เช่น มารผจญใต้ต้นโพ มารพร้อมเสนามารทั้งหลายข่มขู่พระพุทธเจ้าขณะทรงบำเพ็ญเพียร แต่พระองค์ไม่หวั่นไหว ตรัสเรียกธรณีให้เป็นพยาน พลังแห่งบารมีและความจริงทำให้เสนามารแตกพ่าย องคุลิมาน โจรผู้ฆ่าคนเกือบพัน มีฤทธิ์วิ่งเร็ว แต่ไม่อาจวิ่งทันพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเพียงสั้นๆว่า เราหยุดแล้ว แต่เธอยังไม่หยุด คำสั้นๆหยุดความบ้าคลั่งได้ สุภัททปริพาชก ปริพาชกผู้มีฤทธิ์ทางสมาธิ ถามคำถามในคืนปรินิพพาน พระองค์ตรัสชี้ชัดว่า ตราบใดที่ยังไม่ปฏิบัติอริยมรรคแปด ย่อมไม่มีสมณะผู้บริสุทธิ์ ทำให้เขาเกิดศรัทธาและขอบวชทันที ทุกเหตุการณ์ สะท้อนว่า ธรรมะคือพลังสูงสุด แม้ฤทธิ์จะหยุดกายได้ แต่หยุดใจไม่ได้ ตรงกันข้าม ธรรมะหยุดใจได้ แม้ใจนั้นจะพยศเพียงใด เชื่อมโยงสู่ใจของเรา แล้วเกี่ยวอะไรกับเรายุคนี้ จริงๆแล้ว เราก็มียักษ์และมารในใจ ความโกรธเท่ากับยักษ์ ความโลภเท่ากับอสูร ความหลงเท่ากับมาร เวลาความโกรธขึ้น เหมือนยักษ์กำลังกินใจ เวลาความโลภครอบงำ เหมือนอสูรยึดครอง เวลาความหลงทำงาน เหมือนมารเข้ามาปิดบัง สิ่งเดียวที่จะหยุดได้ ไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือสติและธรรมะ เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือเครื่องป้องกันใจ สติคือเกราะป้องกันชีวิต เมื่อเราฝึกสติและปัญญา ยักษ์ในใจจะสงบ อสูรในใจจะอ่อนแรง มารในใจก็จะพ่ายแพ้ นี่คือธรรมะที่หยุดฤทธิ์ได้เสมอ ไม่ว่าใครจะมีอำนาจใหญ่เพียงใด ไม่ว่าใจเราจะพยศแค่ไหน ถ้าเปิดใจฟังธรรม พลังนั้นจะหยุดได้แน่นอน อย่ามองข้ามธรรมะ เพราะนี่คือฤทธิ์สูงสุด ที่ทำให้แม้แต่เทวดาและยักษ์ ยังต้องยอม เคยไหม บางครั้งคุณโกรธจนแทบจะระเบิด บางครั้งคุณอยากได้อะไรบางอย่างจนไม่ฟังเหตุผล บางครั้งคุณเผลอพูดหรือทำร้ายคนที่รัก เพียงเพราะใจพยศ นั่นแหละ ยักษ์ในใจของคุณ เรื่องราวอาฬวกยักษ์ไม่ใช่เพียงนิทานเล่าให้เด็กฟัง แต่คือกระจกสะท้อนว่าทุกคนล้วนมียักษ์ในใจ และสิ่งเดียวที่จะหยุดยักษ์นี้ได้ ไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่การใช้กำลัง แต่คือธรรมะ แก่นธรรมจากอาฬวกสูตร ถ้าเราสรุปใจความจากเหตุการณ์นี้ จะเห็นสี่หลักใหญ่ที่เปลี่ยนยักษ์โหดร้ายให้กลายเป็นอุบาสกคือ ศรัทธา คือทรัพย์แท้ ไม่ใช่ทองเงิน แต่คือความมั่นใจในทางที่ถูกต้อง ธรรมะคือเสบียงแท้ติดตัวไปได้แม้หลังความตาย สติและเพียรคือเรือข้ามห้วงน้ำแห่งทุกข์ ปัญญาคือแสงสว่างที่นำทางชีวิต นี่คือคำตอบสั้นๆ แต่เปลี่ยนทั้งชีวิตของยักษ์ได้ และก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้เหมือนกัน ธรรมะที่ยังทันสมัย แม้จะผ่านมากว่า 2,600 ปี ธรรมะเหล่านี้ยังตรงกับชีวิตยุคปัจจุบัน ศรัทธาในโลกที่คนไม่มั่นคงกับอะไรเลย ศรัทธาในความดีคือที่ยึดเหนี่ยวใจ ธรรมะเสมือนคู่มือชีวิตที่ไม่ล้าสมัย ไม่ว่าจะเทคโนโลยีล้ำหน้าแค่ไหน สติและเพียร งานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันว่า mindfulness ช่วยลดความเครียด ปรับสมองให้สมดุล ปัญญาคือการมองเห็นตามจริง ไม่ถูกอารมณ์หลอก ไม่ถูกสื่อหรือกระแสพัดพา นี่คือเหตุผลที่ธรรมะหยุดได้ทั้งยักษ์ในตำนาน และยักษ์ในใจเรา แล้วเราจะเอาธรรมะนี้มาใช้ได้อย่างไร เวลาโกรธหยุดหายใจ มีสติ ยักษ์ในใจจะอ่อนแรง เวลาโลภระลึกว่าทรัพย์แท้คือศรัทธาไม่ใช่เงินทอง เวลาเครียดกับอนาคต นึกถึงธรรมะคือเสบียง ทำดีแล้วไม่สูญเปล่า เวลาใจว้าวุ่น ใช้สติและเพียรเหมือนพายเรือ ข้ามพ้นกระแสอารมณ์ เวลาไม่รู้ทางชีวิต ใช้ปัญญามองตามจริง เห็นสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง นี่คือการทำให้เรื่องของอาฬวกยักษ์กลายเป็นเรื่องของเราเอง เรื่องของอาฬวกะจบลงด้วยการที่ยักษ์ผู้โหดร้าย กลายเป็นอุบาสก แต่เรื่องของเราจะจบลงอย่างไร ถ้าเราปล่อยให้ยักษ์ในใจครอง เราก็จะพ่ายแพ้เหมือนผู้คนในนครอารวี ที่ต้องส่งลูกหลานให้มันกิน แต่ถ้าเราน้อมธรรมะเข้าสู่ใจ ยักษ์ในใจก็สงบ เราก็จะเป็นอิสระ ฤทธิ์หยุดกายได้ แต่หยุดใจไม่ได้ ธรรมะต่างหากที่หยุดใจได้และเปลี่ยนจากความพยศเป็นความสงบได้เสมอ ขอธรรมะจงเป็นแสงสว่างในใจคุณ หยุดยักษ์ หยุดมาร และหยุดทุกข์ในชีวิตได้ตลอดไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้พาให้ใจคุณได้แสงแห่งธรรมะเล็กๆสักเสี้ยวหนึ่ง เราขอชวนคุณมาร่วมเป็นผู้จุดแสงแห่งธรรมไปด้วยกัน ผ่านการสมัครสมาชิกช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เพียงเดือนละเล็กน้อย แต่เป็นพลังใหญ่ที่ช่วยให้แสงธรรมะยังส่องไปถึงผู้คนอีกมากมาย คุณจะได้เข้าถึงคลิปพิเศษคำสอนลึกๆ และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน หากพร้อมแล้วกดปุ่มเข้าร่วมใต้คลิปนี้ เพื่อบอกกับเราว่าคุณคือหนึ่งในผู้จุดแสงแห่งธรรมบนโลกใบนี้